ครับ เริ่มเข้าสู่บทเรียนเลยนะครับ Who มีความหมายว่า ใคร ทำหน้าที่เป็น pronoun ใช้ขึ้นต้นประโยคคำถามเมื่อเราต้องการทราบว่าใครหรือคนใด โดยใช้ who ทำหน้าที่เป็นประธานเสมอ รูปประโยคของประธานกริยาเป็น who จะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้ และส่วนมากมักจะตอบเป็นชื่อของคนนะครับ ตัวอย่างเช่น Who is teacher? จะตอบว่านะครับ Mr. จักรพงศ์ is my teacher. สังเกตนะครับว่าส่วนมากจะตอบเป็นชื่อคนนะครับ ลองฟังอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ Who sing this song? จะตอบว่า Nari sing this song. ต่อไปเรามาดูคำว่า Whom นะครับ Whom มีความหมายว่า ใคร ทำหน้าที่เป็น pronoun ใช้ถามถึงบุคคล แต่ใช้เป็นกรรมนะครับ พูดง่ายๆคือ who จะใช้ในรูปของประธาน แต่ว่า whom จะใช้เป็นกรรมของกริยา หรือของบุพบทในประโยคนะครับ ตัวอย่างเช่น Whom do they meet? จะตอบว่า They meet their friend. สังเกตดูนะครับว่า whom ก็คือ friend ซึ่ง friend ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะครับ อีกสักตัวอย่างนะครับ Whom does she go with? จะตอบว่า She go with her mother. ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ